สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยาย่าอีกแล้วนะคะที่ซันออโต้มาพบกับรถแบรนด์หลักจัดได้เยอะจัดได้เต็ม ต้องคันนี้เลยจ้า นี้นะคะเป็น Honda New City นะคะโฉม Minor Change นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว V นะคะ บอกเลยเป็นปี สองพันสิบเจ็ด มาดูด้านหน้าของเขาเลยนะคะ คุณลูกค้า เคลือบด้วยโครเมียมดูล้ำสมัยมีตาสัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงกลางเลยนะคะทำให้ดูเรียบหรูมาพบกับด้านหลังของเขาเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ถึง สอง อันเลยนะคะ ถอยยังไงก็ไม่ชนแน่นอน คันนี้นะคะมาในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ราคานี้ไม่ขายค่ะ เอาส่วนลดเงินดาวน์ไปเลย สามหมื่น บาท เหลือขายเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะต่อเดือนเพียงแค่ แปดพันห้าร้อยสาม บาทเท่านั้น ยังไม่พอเท่านั้นค่ะ คันนี้ยังได้ขับฟรี สอง เดือน ซันช่วยจ่ายค่างวดอีก สิบ สิบ เดือนเลยจ้า คันนี้จะเหลือจ่ายต่อเดือนเพียงแค่ หกพันห้าร้อยสาม บาทเท่านั้นจ้าด้านใน Honda City นะคะ บอกเลยภายในเป็นเบาะผ้านะ แล้วเบาะใหญ่มาก ด้านหลังเป็นเบาะผ้านั่งได้ถึง สาม คน สบายสบายเลยกว้างขวางนะคะหน้าจอของเขานะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ รับสายวางสายได้ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอส ได้ แอร์เป็น Air on the Rock ปรับได้หลายระดับเลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ สามารถ control เครื่องเสียงได้ มีปุ่ม Eco ด้วยนะคะ ประหยัดพลังงาน กระจกมองข้างปรับรับไฟฟ้า คันนี้จะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ มีปุ่มกันลื่นกันถลายค่ะ ใครที่อยากได้ Honda City นะคะโฉม Minor Change นะคะ คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ผ่อนสบายๆ เข้ามาเอากันได้เลยที่ ซันออโต้นะจ๊ะ